ครูบาอาจารย์ท่านมักจะพูดว่า ผู้อื่นผิด อิจฉา ริษยา ไม่สำคัญ สำคัญตรงที่เรา เราเป็นเหมือนอย่างเขาหรือไม่ ถ้าเรายังเห็นผิดเหมือนอย่างเขาอยู่ ก็ให้เรารีบแก้ไขให้มันเห็นถูกเสีย อย่าไปเสียเวลาแก่ผู้อื่น ให้เอาเวลาทั้งหลายเหล่านั้นมาแก้ไขตัวเอง แก้ผู้อื่น แก้ให้ตายก็ไม่ได้อะไรดอก ผู้ใดแก้ไขตัวเองจนถึงที่สุด จนหมดความแก้ไขแล้ว จึงจะมาแก้ไขผู้อื่นได้ ปุถุชนแก้ไขปุถุชน มันก็เหมือนกับตาบอดจูงตาบอด อริยชนแก้ไขปุถุชน มันก็เหมือนกับคนตาดีจูงคนตาบอดอย่างนั้นแหละ